Valor Dispatch สวัสดีครับ เราคงได้เห็นข่าวเหตุการณ์การระเบิดโรงพยาบาลอัลอาลีอัลอาราบีในฉนวนกาซากันแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยได้สร้างความตกใจให้กับผู้คนจำนวนมากนำไปสู่การเรียกร้องหาตัวคนที่ต้องรับผิดชอบสำหรับเหตุการณ์นี้ ซึ่งต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็กล่าวหาว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้กระทำวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวเหตุการณ์นี้กันดูครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทราบก่อนเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์การโจมตีโดยกลุ่มฮามาสหรือว่าแนวร่วมของกลุ่มฮามาสก็คือการโจมตีด้วยจรวดใส่กลุ่มเป้าหมายในอิสราเอลนั้นเกิดขึ้นจากการใช้จรวดที่กลุ่มฮามาสหรือว่าแนวร่วมกลุ่มฮามาสเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นจากวัสดุที่หาได้รอบๆตัว ยกตัวอย่างเช่นท่อเหล็กที่นำเข้าจากประเทศจีนนั่นเองซึ่งหมายความว่าโอกาสที่จรวดที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นเองจะมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดจากการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานเช่นการยิงจรวดจากพื้นที่ฉนวนกาซาในคลิปนี้เป็นต้นครับเหตุการณ์ยิงจรวดดังกล่าวเกิดขึ้นในคืนวันที่ 17 ตุลาคมในพื้นที่ของฉนวนกาซาซึ่งมีการใช้จรวดยิงเข้าใส่พื้นที่ในอิสราเอลแต่จรวดเนี่ยเกิดการระเบิดกลางอากาศทำให้ชิ้นส่วนของจรวดเนี่ยร่วงลงสู่พื้นซึ่งหนึ่งในพื้นที่ที่จรวดตกใส่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลอัลอาลีอัลอาราบีนั่นเองครับในส่วนของหลักฐานที่เรานำมาใช้อ้างอิงเนี่ยก็คือคลิป
إصابات للصفوف الإسرائيليين.
การถ่ายทอดจากช่องอัลจาซีราซึ่งเป็นสื่อที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลกา
ونشير إلى أن هذه المدينة هي الأكثر تعرضا للصواريخ منذ بداية هذه الحرب.
ตาร์โดยในช่วงหนึ่งระหว่างการถ่ายทอด
المئات المدنيين،
สดนั้นจะเห็นได้ว่า
كما تحدث قبل أيام عن أكثر من 1000 صاروخ
จรวดเนี่ยถูกยิงออกจากพื้นที่ในกา ซาก่อนจะระเบิดขึ้นกลางอากาศและในเวลาต่อมาก็ตกลงสู่พื้นที่โรงพยาบาลอัลอาลีอัลอาราบี
طال هذه المدينة وأكثر من 170 صاروخا سقط بالفعل في وأحدث دمارا في البنى التحتية وفي السيارات وفي المباني العامة والخاصة.
شكرا جزيلا لك الياس كرم حتى اللحظة، وسنعود إليك في إطار هذه التغطية التي ستتابعها معكم سلمى الجمل. إليك سلمى.
แต่ยังมี footage อีกชิ้นหนึ่งครับจากอัลจาซีรามูบาเชอร์ที่จะทำให้เราเห็นภาพตำแหน่งการระเบิดได้ชัดมากขึ้น เมื่อนำภาพจากช่วงหนึ่งในเหตุการณ์มาเทียบกับสถานการณ์จริงจะเห็นได้ว่าสถานที่ที่จรวดตกลงไปนั้นคือโรงพยาบาลอัลอาลีอัลอาราบีโดยอ้างอิงการเทียบแผงโซลาร์เซลล์และต้นไม้ที่กำลังไหม้กับภาพในช่วงเวลาอื่นกล่าวได้เป็นนัยๆว่าการระเบิดที่เกิดขึ้นณโรงพยาบาลอัลอาลีอัลอาราบีเป็นเหตุที่เกิดจากจรวดที่ถูกยิงจากพื้นที่ในฉนวนกาซานั่นเองแล้วเมื่อเรามาดูภาพต่างๆภายหลังการระเบิดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการระเบิดเกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถของโรงพยาบาลโดยที่อาคารบริเวณโดยรอบเนี่ยได้รับความเสียหายน้อยมากเมื่อเทียบกับการระเบิดในเหตุการณ์อื่นๆ และเมื่อเราเทียบการระเบิดที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลกับภาพอื่นๆจะเห็นได้ว่าอานุภาพการทำลายล้างนั้นน้อยเกินกว่าจะเป็นระเบิดที่ใช้ในทางทหารทั่วไปเพราะหากเป็นระเบิดที่ใช้ในการทหารจริงๆแรงระเบิดเนี่ยสามารถทำให้ยานพาหนะรอบๆตำแหน่งการระเบิดพลิกคว่ำแล้วก็ฉีกชิ้นส่วนของยานพาหนะได้อีกด้วยหากแต่ความเสียหายของยานพาหนะที่เราเห็นเนี่ยเกิดจากการเผาไหม้เพียงนิดเดียวครับเพราะงั้นเนี่ยก็ตีต่างได้ครับว่าความเชื่อที่ว่าการระเบิดที่โรงพยาบาลนั้นเกิดจากลูกระเบิดที่ทิ้งจากอากาศยานของอิสราเอลก็อาจไม่ถูกต้องนะครับเพราะในความเป็นจริงนั้นระเบิดที่อิสราเอลมีใช้ในกองทัพอากาศเนี่ยมีอานุภาพการทำลายล้างที่สูงกว่ามาก คราวนี้ก็ต้องย้อนมาถามคุณผู้ชมทางบ้านครับว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเหตุการณ์การระเบิดที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลอัลอาลีอัลอาราบีลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูครับ